พี่ให้ทำเองแล้วเห็นไหม
เผ็ดไหมอ่ะ
นี่จับแป้งเอาแป้งติดจับมือไว้
แป้งครับ กลับเลยครับ
เอ้ยทำพิซซ่าเป็นไหมเนี่ยเอาคุณผู้ชมเอากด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 ทำเองแล้วเนี่ยโอ้ทำเองแล้ว
มากดเลยพี่กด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  ดูสิ
เอามันเจ๋งดีดีเนี่ย พี่ให้ทำเองแล้วเห็นไหม กดแป้งให้น้องช่วยให้น้องช่วยสลับกัน นี่ทำแป้งพิซซ่าเองเลยนะ
กดกดกด
เออกดให้กว้างออก
กลับด้านหน่อย
กลับด้านกลับด้าน
กลับด้านครับพลิก
พลิกยังไงเออ
กิ้ง
กิ้ง
เปลี่ยนกันนะคนละ10 ครั้งนับด้วย
กิ้งให้มันเสมอกันสิลูกเนี่ยตรงนี้ไม่นั่นเลย เอาเชฟคงคา <laughs> ให้น้องบ้างให้น้องบ้างถ้าเหนื่อย เชฟเขาบ้างกดด้วยทีลูกไม่ใช่กิ้งเล่นเฉยๆกดให้มันแบน
กลับด้านด้วยนะครับ
กลับด้าน
โอเค
แล้วมันเลยคลุกได้พิซซ่า
ทำให้มันกลมนะ ยกก่อนว่าปลากลับด้านนี้ก่อนมันจะได้กลมเท่ากันโอเค
ติ๊กติ๊กติ๊กเร็ว
ได้เดี๋ยวฉัน
เสร็จไปแล้ว3
ให้มันกลมสวยๆนะของกานะ
5 กำลัง
ตรงนี้ให้แบนเข้าปุ๊บให้เสมอกันนะ เฮ้ย
เป็นเชฟครับ
<laughs> ทำให้เป็นเชฟ
เนี่ยผมเนี่ยเป็นเชฟ
เฮ้ยแม่ช่วยแล้วแม่ช่วยแล้ว <laughs> เขาอยากทำเอง
แล้วก็จะมุด
มาเลย
เลยจะ
ไม่เผ็ดลูก มันไม่ใช่เม็ดมัน แต่งให้สวย ดูศิลปะการแต่งหน้า พิซซ่าด้วยสิ
แม่
เออแม่ช่วยแล้วไม่หมดสักที
เฮ้ยทำไมเป็นซุปเปอร์มังกรเนี่ย
เริ่มแรกต้องปั้นเป็นก้อนใช่ไหม
เฮ้ย
เย้
ล้างมือล้างมือล้างมือ ล้างมือ
ล้างมือห้องน้ำนู่น
ถ่ายรูปก่อนนะ
เราถ่ายรูปก่อน
กับพิซซ่าตัวเองอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองไหนไหนพิซซ่าใครหนึ่งสอง เป็นไงเป็นไงพี่ น้ำมูกเอง
ไม่อยากกินสับปะรด
อันนี้ออกให้
ไม่อยากเอาสับปะรด
นายไม่ลองชิมดูเลย เอานิดนึงได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว
และมี
ยัมมี่ เป็นไงครับเชฟ เชฟบอกว่ายัมมี่ทำเองอู้คนนี้เหรอว้าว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  พิซซ่าทำเองโฮมเมดหมดไปแล้วครับ โอ้ เมามันเลย ถาดที่สองก็มา ถาดที่สองก็มา ติดใจ ดูหน้ามัน